ถ้าคุณมีเป้าหมาย 1 อยากทำท่าหนุมานแบบกางขาได้ 180 องศาแบบนี้ หรือคุณมีสะโพกที่ตึง เนื่องจากการทำงานของคุณ เนื่องจากการใช้ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะสำหรับ beginner สามารถฝึกได้นะคะ เพื่อที่จะยืดสะโพกเนาะ และถ้าใครต้องการที่จะทำนะคะหนุมานได้ 180 องศา ก็มาทำตามกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ ดูไม่ได้ down dog ค่ะ ก้าวเท้าขวามาวางตรงกลางระหว่างมือ วางเข่าซ้ายแบบนี้นะ วอร์มก่อนนะคะ โยกขึ้นลงแบบนี้ แบบนี้ประมาณ 20 ทีนะคะ 20 ที ทีนี้ถัดมา beginner เลยที่คุณจะต้องทำนะคะ ให้คุณขยับเท้าไปข้างหน้าแบบนี้ นิดหนึ่งนะ แล้วก็ดกขาเท้าขวาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดกระดูกสันหลังให้ยาว ที่สำคัญเลยต้องโฟกัสตรงที่เส้นใต้ขาจะต้องเหยียดตึงนะคะ แล้วค้างไว้ ถ้าต้องการความตึงมากให้พับตัวลงไปอีก พับเท่าที่ไหวนะคะ แบบนี้ เจี๊ยบขอตรงนี้ 3 นาที ถ้าใครต้องการถึงเป้าหมายเร็ว แนะนำว่าทำ3ครั้งต่อวันนะคะ 3 นาทีเนาะ วันละ <laughs> ต่อครั้งนั้นก็คือให้ทำ3เซตนะคะ รับรองคุณจะถึงเป้าหมายอย่างเร็วแน่นอนนะคะ แบบนี้ ถัดมานะคะ ขออนุญาตขยับไปข้างหน้า อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้เมื่อคุณอยู่ตรงนี้ แล้วคุณรู้สึกสบายดี เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ ทำไปทุกวันนะคะ แล้วคุณรู้สึกสบายดี ไม่รู้สึกตึงใดๆเลย ขอให้ขยับความลึกขึ้นมาอีก เพิ่มความลึกขึ้นมาอีก โดยถอยเข่าซ้ายไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้ โอเค แล้วก็ค้างไว้ ฝึกแบบนี้ในเลเวลนี้นะคะ ในเลเวลนี้ไปเรื่อยๆ 3 นาทีค่ะ ต่อ 1 เซต <laughs> 1 ครั้งให้ทำ3เซต 1 วันให้ทำ3วัน 1 วันให้ทำ3ครั้ง โอเคไหมคะไปเรื่อย แล้วคุณก็ขยับเข่าไปเรื่อยๆ แบบนี้ สะโพกต้องคว่ำนะคะ ค้างไว้ ถ้าตึงมากๆให้ถอยกลับ โอเคไหมคะ นี่ เหยียดขาแบบนี้ แล้วสักวันหนึ่งคุณก็จะสามารถลงเป็นแบบนี้ได้นะคะ ตอนนี้สำหรับคนสะโพกตึงก็เอาไปช่วยยืดได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำถึงได้ 180 องศาก็ได้ แต่ถ้าใครมีเป้าหมาย เจี๊ยบขอแนะนำเลยค่ะ <laughs> ถ้ายิ่งทำแบบว่าบ่อยๆ เราก็จะถึงเป้าหมายของเราเร็วเนาะ อย่าลืมนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งแล้ว อย่าลืมทำอีกข้างหนึ่ง โอเคไหม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ นามัสเตค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ